ครับก็มาถึงเรื่องจำนวนเต็มในตอนที่ 5 แล้วนะครับสำหรับในตอนนี้ก็จะเป็นการคำนวณบวกลบคูณหารและคนจำนวนเต็มรวมกันเลยนะครับเรื่องนี้จะต้องทำอย่างไรบ้างนะขั้นแรกขั้นที่ 1 การบวกลบคูณหารนะครับถ้าใครเรียนเรื่องจำนวนนับคลิปก่อนหน้านี้นะการลำดับขั้นแรกของการดำเนินการก็คือต้องทำที่วงเล็บก่อน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอวงเล็บคู่ใดให้ทำคู่นั้นก่อนนะขั้นที่ 2 เมื่อทำในวงเล็บเสร็จแล้วปุ๊บค่อยทำเครื่องหมายอะไรครับคูณกับหารนะและขั้นสุดท้ายจึงค่อยทำบวกกับลบนะครับเราก็ต้องใช้หลักการดำเนินการอันนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำอย่างไรบ้างลองไปชมกันครับ สำหรับข้อที่1นะครับเป็น45บวกด้วยลบ24แล้วก็หารด้วยลบ12นะครับเพราะฉะนั้นขั้นแรกของข้อนี้ มันมีเครื่องหมายบวกครับกับเครื่องหมายหารทำที่ไหนครับอย่าลืมทำที่การหารก่อนบวกนะครับ งั้นเราต้องทำที่หารตรงตำแหน่งนี้ก่อนนะ การหารเรื่องที่แล้วตอนที่แล้วเพิ่งเรียนกันไปคือให้นับตัวติดลบอันนี้มันมีตัวติดลบอยู่กี่ตัวครับ2ตัว2ตัวเป็นคู่ตัว คู่ตัวนั้นคำตอบได้บวกแน่ๆนะครับแล้วก็คิดไปเลยครับว่า24หาร12ได้เท่าไหร่24หาร12ก็คือได้2นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่1ก็จะได้เป็นตัวหน้ายังไม่ได้ทำอะไรคือได้45นะครับแล้วก็บวกด้วย24เอาไปหาร12เลยครับได้2นะครับพอ45บวก2ปุ๊บคำตอบคือ47นั่นเองครับจบแล้ว นะง่ายๆแค่นี้เองนะครับไปข้อที่2สำหรับข้อที่2นี้ปุ๊บก็เหมือนเดิมครับทำที่การหารก่อนเช่นเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปลบนะงั้นขั้นแรกเราก็ต้องเอาลบ144หารกับ12ก่อนนะครับมันมีลบอยู่1ที่ครับงั้นคำตอบใส่ลบรอครับ แล้ว144หาร12ได้เท่าไหร่ล่ะได้12นั่นเองงั้นก็อันนี้จะได้ลบ12แล้วก็ไปลบกับ32ต่อนะครับ ทีนี้พอถึงขั้นนี้ปุ๊บเป็นลบทั้งคู่ครับเป็นลบทั้งคู่จำได้ไหมเป็นพวกใดเป็นพวกของธานอสเป็นธานอสทั้งคู่ เป็นพวกเดียวกันเอามารวมกันครับงั้น12กับ32รวมกันมันจะได้44แล้วมันเป็นพวกของธานอสก็เลยติดลบ44นั่นเองนะครับ โอเคครับเสร็จไปแล้ว2ข้อเดี๋ยวข้อที่เหลือให้น้องๆลองทำเองก่อนนะครับและเดี๋ยวครูพี่ต้นเฉลยเหมือนเดิมครับลองทำดูครับ
A few moments later.
มาต่อกันที่ข้อที่3นะครับคิดว่าน้องๆคงจะลองทำเองอีก6ข้อที่เหลือ 3-8 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อที่3มีวงเล็บมาให้อย่างชัดเจนก็คือต้องทำที่ลบ13คูณกับ12ก่อนเป็นขั้นแรกก็คือตรงนี้นะครับ ลบ13คูณ12มีลบ1ที่งั้นคำตอบติดลบนะครับใส่ลบไว้ก่อนเลย13คูณ12ได้เท่าไหร่ครับ12 3 3 6ใส่6ทด3 12 1 12ทด3เป็น15ได้ 156 นะครับ แล้วก็หารครูขอเขียนด้วยการส่วนนะ มันก็เป็นส่วนด้วยลบ4ทีนี้ปุ๊บมีลบกี่ที่ครับ มีลบ2ที่ ถ้าลบ2ที่เป็นคู่ตัว คู่ตัวติดลบไหม ไม่ติดลบ งั้นไม่ติดลบเราก็แค่เอา 156 ไปหาร 4 เลย หาร 4 ได้เท่าไหร่ครับ 4 3 12 เหลือเศษอีก 3 เป็น 36 4 9 36 คำตอบข้อที่ 3 ตอบ 39 ครับ โอเค ไม่ติดลบนะ ข้อที่ 4 โจทย์คือ16 ลบด้วยลบ9 มีวงเล็บตรงนี้ครับ งั้นต้องทำที่นี่ก่อนเป็นขั้นแรกแน่นอน แล้วจึงค่อยไปคูณกับลบ12 นะครับ อันนี้ลบเจอลบครับ ลบเจอลบได้อะไรครับ ลบเจอลบได้บวกเนาะ งั้นในวงเล็บจะเป็น 16 แล้วบวกด้วย 9 นั่นเองนะครับ เราต้องยุบเครื่องหมายก่อน แล้วจึงค่อยคูณกับลบ12 เนาะ 16 บวก 9 ครับ อ้าว ทีนี้ง่ายแล้ว 16 บวก 9 เป็น 25 นะครับ แล้วก็คูณกับลบ 12 ต่อไปดำเนินการคูณครับ การคูณนับตัวติดลบ ติดลบมี 1 ที่ งั้นคำตอบทำไงครับ ใส่ลบรอก่อนเลย พอใส่ลบรอเสร็จปุ๊บ เอา 12 คูณกับ 25 ซึ่ง 12 คูณ 25 ได้ 300 คำตอบข้อนี้ตอบลบ 300 นะครับ ข้อที่ 5 ลบ 45 ลบด้วยลบ 30 นะครับ แล้วก็มีวงเล็บ แล้วก็คูณ 0 ด้านนอก ข้อนี้มีเทคนิคนิดนึงครับ ถ้าใครไปคิดตัวในวงเล็บนี้ก่อน โอเค ถามว่าตามลำดับขั้นมันต้องคิดในนี้ก่อนไหม ใช่ครับ มันต้องคิดในนี้ก่อน แต่ไม่ว่ามันจะได้ค่าเท่าไหร่ เลขอะไรก็ตาม ถ้าคูณ 0 ได้เท่าไหร่แน่นอนครับ เลขอะไรก็ตามคูณ 0 ได้ 0 ครับ งั้นข้อนี้ไม่ต้องคำนวณให้เสียเวลาเลยครับ ข้อนี้ตอบ 0 แน่นอนครับ อันนี้ก็รู้จักเรื่องของตัวเลข 0 ด้วยนะครับ 0 คูณอะไรได้ 0 นั่นเองนะครับ ข้อที่ 6 เป็น 5 บวกด้วยลบ 5 และมีปิดวงเล็บใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำในนี้ก่อน แล้วก็ค่อยหาร 7 งั้นเรายุบเครื่องหมายก่อนครับ บวกซ้อนกับลบทำไงดี บวกซ้อนลบได้ลบนะครับ ก็กลายเป็นวงเล็บนี้จะเป็น 5 แล้วลบ 5 แล้วจึงค่อยหาร 7 ซึ่ง 5 ลบ 5 ได้ 0 0 หารครูต้องเขียนเป็นส่วนนะครับ ส่วน 7 0 ส่วน 7 ตัวเศษเป็น 0 คำตอบก็ได้ 0 ครับ ข้อนี้ได้ 0 อีกแล้วนะครับ ข้อที่ 7 เป็นลบ8คูณลบ9 แล้วก็หารด้วยลบ12 นะครับ โอเค เราก็ต้องไล่ทำจากหน้าไปหลังนะครับ นับตัวติดลบก่อนคู่นี้ก่อนนะ ลบคูณกับลบนะครับ มี 2 ที่ 2 ที่ก็คือเป็นคู่ตัว คู่ตัวไม่ติดลบนะครับ งั้นเอา8คูณ9เลย 8 9 ได้ 72 ครับ แล้วจึงค่อยไปหารกับลบ12โอเคณตอนนี้72เป็นบวกแต่12ติดลบมีติดลบอยู่1ที่1ที่คำตอบจึงต้องติดลบนะครับงั้นเราใส่ลบรอไว้เลย ต่อไปเอา72หาร12เลยครับซึ่ง72หาร12ได้6คำตอบจึงเป็นลบ6นะครับ ข้อที่8เป็นเปิดวงเล็บแล้วก็มีวงเล็บเล็กนะครับ5ลบกับ7แล้วค่อยเอาไปคูณกับลบ5อีกทีหนึ่งแล้วปิดวงเล็บข้างนอกไปหาร2นะครับงั้นข้อนี้ลำดับขั้นที่1ต้องทำที่ไหนครับ ที่ตรง5ลบ7เนาะ เราทำขั้นนี้ก่อนนะครับขั้นอื่นยังไม่ทำเขียนเหมือนเดิมมีวงเล็บใหญ่ปุ๊บ5ลบ7ได้ลบ2นะครับเพราะว่าพวกธานอสมันมี7ตัวอเวนเจอร์มีแค่5ตัวลบกันพวกธานอสจึงชนะเลยเป็นลบ2ที่ข้างหน้าแล้วก็คูณด้วยลบ5ปิดวงเล็บแล้วก็หาร2นะครับทีนี้ทำในวงเล็บใหญ่นี้นะครับมีลบกี่ที่ครับลบ2ที่ลบ2ที่คำตอบก็ เป็นลบคู่ตัวคำตอบก็ต้องเป็นบวกก็คือไม่ต้องใส่ลบนะครับเอา2คูณ5ได้10แล้วจึงค่อยหาร2ครูต้องเขียนเป็นส่วน2นะครับ10ส่วน2ได้ค่าเท่ากับ5นั่นเองงั้นข้อที่8ตอบ5นะครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการดำเนินการบวกลบคูณหารระคนจำนวนเต็มในตอนที่ 5 ตอนนี้นะครับก็เป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์เรื่องจำนวนเต็มในระดับชั้นม.1 ด้วยนะครับในช่วงนี้ก็น้องๆหยุดอยู่บ้านก็ทบทวนจากที่ ชีทที่พี่ให้ดาวน์โหลดไปแล้วก็ดูพร้อมคลิปนี้นะครับตรงช่วงไหนมีให้ pause ให้น้องลองทำน้องก็ pause ลองทำดูเพื่อจะได้ฝึกทบทวนก่อนที่จะเปิดเรียนกันนะครับ สำหรับซีรีส์ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปได้นะครับถ้าน้องฝากน้องๆกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ติดตามสาระดีๆจากเพจของครูพี่ต้นนะครับก็สำหรับซีรีส์นี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ